สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระพรหมวชิระโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ์เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนางดานิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการเข้าร่วมพิธี นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าสำหรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจะตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พร้อมพระราชทานทุนปฐมฤกษ์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรกเพื่อสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัยพระปริยัติธรรมให้ลึกซึ้งแตกฉานมีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศและนำไปเผยแผ่เพื่อเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจและความคิดในการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชน โดยผู้รับทุนจะต้องเป็นพระภิกษุหรือสามเณรที่มีสัญชาติไทยมีศีลาจารวัตรที่งดงามตามพระธรรมวินัยมีความประพฤติเรียบร้อยมีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จหลักสูตรและมีจิตอาสา โดยต้องผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์ของโครงการและของสถานศึกษาที่ศึกษาอยู่ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ ทุนปริญญาธรรม หกถึงเก้า ประโยค ทุนระดับอุดมศึกษาด้านพุทธศาสตร์ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก ทุนอบรมพระนักเทศน์ทุนอบรมพระวิปัสสนาจารย์และทุนอบรมพระธรรมจาริกทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานพระราชปณิธานทรงรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรสมทบการทอดผ้าป่าโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยตลอดมาซึ่งในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ประชาชนชาวร้อยเอ็ดได้ร่วมกันบริจาคเงินสมทบโครงการเบื้องต้นเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต อังสุกุรจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณ
ผ้าไตร เพื่อเป็นการถวาย
มิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลยภูมิพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานถวายณวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวง วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลยภูมิพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานถวายณวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพื่อนำมาถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนางดนิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าและพระสงฆ์นิกรจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมพิธีโดยในพิธีได้รับความเมตตาจากพระสุขุมวาทเวทีเจ้าอาวาสวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ภายในพิธีประธานได้เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน้าพระอุโบสถก่อนจะอัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานวางบนพาน แว่นฟ้าบริเวณพิธีในพระอุโบสถ และถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมทั้งเครื่องอัฐบริขารถวายเงินถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจนเสร็จพิธี ทั้งนี้ในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลยภูมิพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดพร้อมด้วยญาติพี่น้องข้าราชการพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกันทำบุญน้อมถวายวัดบูรพาภิรามพระอารามหลวงรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรและทำนุบำรุงพระศาสนาต่อไป
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้าพระกฐินทาน กับทั้งผ้าอนิสรรามาธิบดี ศรีสินพระมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด น้อมนำมาถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินทานนี้ กระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเถิด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้มาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแต่ทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุเถิด
ว่าพระกฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสเห็นสมควรแก่ พระเดชพระคุณพระสมบัติพระเวที เจ้าอาวาสวัดโสภาวิหารมาสเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้พระเถิด
สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะตุสัมปันนัง ยาติสัมปะตะนัง สังโฆ อิมัง ตัสสะตัสสะตุลี เอวเมตังภายามิ
ที่สำคัญนะครับ เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชิต กำลังตระกูลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดถวายพระผู้สวดรูปที่สอง
พันบาท ถวายพระผู้สวดสองรูป รูปละ สามพัน บาท รวมเป็น หกพัน บาท ถวายพระลำดับเจ็ดรูป รูปละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็น เจ็ดพัน บาท บำรุงโรงเรียนพระปริยัติธรรม หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จึงประกาศเพื่อพระสงฆ์ทั้งปวง อุบาสกอุบาสิกา
ทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณและครูขวัญศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณและครูขวัญศิษย์ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมเสมาสามัคคี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายคันชิตวรรณชา ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชาญคำป้อง รองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสุรัตน์วิภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดร้อยเอ็ด รองศาสตราจารย์ดรกฤชพรนำนาผล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นายธนาโด่งพิมาย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด นายสิงโตโพขี ผู้อำนวยการสกสคจังหวัดร้อยเอ็ด นายนิคมสุวพงศ์ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด นางริศรพงษ์สุวรรณ อาจารย์จากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด นายรณชัยศรีสุธัญวงศ์ ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ นางพัชรีศรีสาภูมิ อดีตผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายจรินทร์ศรีบุตรดี ครูโรงเรียนบ้านทรงวิทยาคม คณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการกลุ่มเจ้าหน้าที่และผู้สื่อข่าวเข้าร่วมพิธี นายคันชิตวรรณชาศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะเลขานุการ คณะกรรมการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด รายงานว่า ในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะทรงมีพระชนมายุ ครบ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานเลขาธิการครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ได้ขอพระราชทาน พระราชานุญาต จัดตั้งรางวัลระดับนานาชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระปรีชาด้านการศึกษา ที่ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในระดับต่างๆ มาโดยตลอด โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นห่างไกลทั่วประเทศ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พระราชานุญาต ตั้งพระนามรางวัลว่า รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อเป็นองค์กรหลักในการวางแผน การดำเนินงานและพิจารณารางวัล รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นรางวัลพระราชทานระดับนานาชาติ ที่มีเกียรติยศสูงยิ่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติครูดีเด่น และสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวม สิบเอ็ด ประเทศ คือบรูไนดารุสลาม อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว มาเลเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต เวียดนาม และไทย ประเทศละหนึ่งคน รวม สิบเอ็ด รางวัล ซึ่งจะดำเนินการคัดเลือกครูในทุกๆ สอง ปี ประเภทรางวัลมี สี่ ประเภท คือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ได้รับเหรียญทอง เข็มเชิดชูเกียรติพระราชทาน โล่ประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ รางวัลคุณากร ได้รับเหรียญเงินรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข็มเชิดชูเกียรติพระราชทาน และเกียรติบัตร รางวัลครูยิ่งคุณ ได้รับเหรียญทองแดง มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เข็มเชิดชูเกียรติพระราชทาน และเกียรติบัตร และรางวัลครูขวัญศิษย์ ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานและเกียรติบัตร ในการนี้มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ได้ขอความร่วมมือจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทาน สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนำเสนอผลงานไปยังมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อพิจารณาคัดเลือกระดับประเทศ โดยจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ได้รับรางวัลจำนวนสี่คน คือรางวัลครูยิ่งคุณจำนวนหนึ่งคน และรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวนสามคนดังนี้ รางวัลครูยิ่งคุณ นายทิวากรหนองภักดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนโนนชัยศรีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด รางวัลครูขวัญศิษย์ นางสุรินทร์วังคหาสครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด นายอุทัยสุริยมาศครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองจำปาขัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง และนางละไมทุมลา ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนป่าแดงหนองฮูหนองตอโนนไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวแสดงความยินดี ผู้ได้รับรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และครูขวัญศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทาน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดร้อยเอ็ด และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อน สรรหา และคัดเลือก ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อย ส่งผลให้จังหวัดร้อยเอ็ดได้มาซึ่งรางวัลครูยิ่งคุณ และครูขวัญศิษย์ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดประชุมเครือข่ายด้านการบริหารงานบุคคลสร้างการรับรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคล วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนรองศึกษาธิการภาคสิบปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสิบสองเป็นประธานการประชุมเครือข่ายด้านการบริหารงานบุคคลสร้างการรับรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคลณห้องประชุมเสมาสามัคคีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยว่าที่ร้อยเอกธินกรศรีนางผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบสองนายชาญคำป้องรองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลบุคลากรกลุ่มบริหารงานบุคคลสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งเขตสองเขตสามและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญาชุนรองศึกษาธิการภาคสิบปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสิบสองกล่าวว่าการประชุมเครือข่ายด้านการบริหารงานบุคคลสร้างการรับรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือสร้างการรับรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานบุคคลให้มีประสิทธิภาพ กำหนดรูปแบบการนำเสนอข้อมูลและระเบียบวาระการประชุมอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกันทั้งสี่เขตพื้นที่คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งเขตสองเขตสามและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดและเป็นการจัดทำระเบียบวาระการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดให้สมบูรณ์เรียบร้อยและรายละเอียดการนำเสนอครบถ้วนต่อไปและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ